สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการเจาะคอนะครับหรือ tracheostomy เรื่องนี้ผมเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนสงสัยแล้วก็ส่งคำถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีญาติ มีคนรู้จักมีครอบครัวของเราเนี่ยที่จำเป็นจะต้องนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วเวลาที่หมอเขามาคุยกับเราว่าเออเนี่ยเราอาจจะต้องเจาะคอแล้วนะ เราจะเซ็นยินยอมหรือเปล่า เราจะใช้เหตุผลใช้หลักการอย่างไรในการตัดสินใจว่าเราควรเจาะหรือไม่ควรเจาะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะแก้ไขความเข้าใจผิดในหลาย ๆ คนก็คือ มีคนเคยคอมเมนต์มาว่าการเจาะคอเนี่ยทำให้คนไข้เสียชีวิต ซึ่งตรงนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ การเจาะคอเนี่ยนะครับมันเป็นการยื้อเวลาให้คนไข้นะครับ ยื้อเวลาจนกว่าคนไข้จะมีโอกาสดีขึ้นด้วยการรักษาต่างๆ ซึ่งทางแพทย์ได้ทำการรักษาให้อยู่ในขณะนี้นะครับ ดังนั้นการเจาะคอทำให้เสียชีวิตนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกนะ เราตรงนี้อยากจะให้เข้าใจให้ละเอียดก่อนนะครับ ต่อไปการเจาะคอมันทำยังไงนะครับ การเจาะคอเนี่ยมันเป็นการเจาะที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงเข้าไปที่หลอดลมของเราโดยตรงนะครับ ก็แน่นอนว่าเราจะมีการวางยาสลบคนไข้นะครับ แล้วก็ฉีดยาชาตรงบริเวณนี้อ่ะกรีดเปิดเป็นรูเล็กๆ แล้วเราก็เอาท่อพลาสติกเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้โดยตรง เข้าไปสู่หลอดลม แล้วก็เวลาที่เราจะใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราก็จะต่อกับไอ้ตัวท่อพลาสติกตรงนี้ลงไปในปอดได้ทันทีนะครับ ข้อดีของมันก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะเข้าสู่ปอดได้ง่ายมากเลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะดูดเสมหะ หรือเราต้องการลงไปดูในปอดด้วยกล้องต่างๆนะครับ เราก็จะส่องกล้องเข้าไปทางนี้ได้ง่ายมากเลยนะครับ ที่สำคัญคือไอ้ท่อตัวนี้เนี่ยนะครับ มันสะดวกสบายกว่าท่อที่ใส่เข้าไปทางปากเหมือนคนทั่วๆไปใส่นะครับ ปกติใน ไอ ซี ยู เนี่ยตอนแรกสุดถ้าป่วยมากๆเขาก็ใส่ท่อช่วยหายใจทางปากก่อนนะครับ แต่พอผ่านไปใกล้สองอาทิตย์แล้วว่าเฮ้ยยังถอดออกไปไม่ได้เลย ไม่มีแนวโน้มว่าจะถอดได้ในเร็ววันนี้ ก็มักจะแนะนำญาติว่าเออเราอาจจะต้องใส่ท่อหายใจทางทางคอหรือที่เราเรียกว่า tracheostomy นะครับ นั่นก็คือเป็นเหตุผลและหลักการนะครับ แต่ทีนี้แน่นอนว่าเวลาที่เราได้ยินคำว่าเจาะคอเราก็ต้องกังวลสิครับว่าเออเฮ้ย เจาะแล้วแล้วมันจะเจ็บไหมนะครับ มันจะพูดได้หรือเปล่า มันจะถอดออกได้เมื่อไหร่ จะกินข้าวได้ไหมนะครับ แล้วจะจะใส่ค้างไว้ได้นานเท่าไหร่ค้างแล้วยังไงมีปัญหาอะไรต่อไหม เพราะว่าเราเห็นมีญาติบางคนเนี่ยโอ้โหใส่แล้วเสมหะมันเยอะต้องดูดเสมหะดูดทีทรมานมีเลือดปนออกมาอีกแล้วก็ตกใจนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก หรือการเจาะคอ ทั้งสองวิธีนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเลยครับ คือเพื่อที่จะต้องการยื้อเวลาให้คนไข้ให้นานที่สุด จนกว่าการรักษาจะได้ผล นะครับ นี่คือเป้าหมาย การเจาะคอ การใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก ไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้นนะครับ มันไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้น ไม่ได้ทำให้หายจากโรคที่เขาเป็น แต่มันเป็นการซื้อเวลาให้คนไข้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพิจารณาใส่ท่อช่วยหายใจหรือจะเจาะคอผมจะพิจารณาอย่างนี้ก่อนเลยครับว่า คนไข้เนี่ยมีโอกาสดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมมีคนไข้คนหนึ่งอายุ เก้าสิบ ปีนะครับมาโรงพยาบาลด้วยเป็นปอดอักเสบติดเชื้อเราใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วนะครับ แต่เดิมคนไข้เนี่ยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ก่อนนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ หรือ บางทีก็อาจจะพูดกับญาติเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าทำอะไรเองไม่ได้นะฮะมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันไขมันสูง โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอ่าเป็นแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ท่อช่วยใจ กรณีแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะดีขึ้นมันน้อยมากนะครับ แล้วต่อให้เขาดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะเป็นอะไรสักอย่างใหม่ ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะแนะนำญาติว่า เออ อย่างเงี้ยอย่าไปเจาะคอ นะครับ อย่าไปเจาะคอเลยดีกว่า หรือ ดีที่สุดคือเราต้องทำ palliative care ให้คนไข้ก็คือให้คนไข้เนี่ยเขาไปสบายที่สุดนะครับ เพราะอะไร โอเค ปอดอักเสบผมรักษาได้นะครับ รักษาถ้ามันหายเดี๋ยวก็เป็นอีกครับ แล้วครั้งใหม่ที่เป็นเนี่ยมันมักจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ ดังนั้นในคนที่โอกาสหายเนี่ยมันยากมากๆนะครับ ผมจะแนะนำญาติว่าเราทำ palliative care ให้คนไข้ไปสบายที่สุด แล้วจะไม่ได้แนะนำการเจาะคอแต่อย่างใดเผลอๆผมจะแนะนำว่าเออถ้าเกิดว่าญาติมาเจอคนไข้ครบแล้ว แล้วก็คนไข้เขาไม่ได้สติเนี่ยอาจจะต้องถอดท่อช่วยหายใจนะครับให้เขาไป นะครับ เราก็มียาทุกอย่างที่สามารถให้คนไข้เนี่ยให้เขาไม่ทรมานได้ในกรณีแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่คนไข้ยังได้สติอยู่แน่นอนทุกครั้งเราต้องถามความสมัครใจของคนไข้ก่อนว่า ถ้าคนไข้เขาต้องการสู้ต่อเขาไม่เขาไม่ต้องการเสียชีวิตนะครับเขาต้องการแบบนั้นอันนี้เราเราก็แนะนำเอออย่างนั้นอาจจะต้องเจาะคอแล้ว เพราะว่าโอกาสที่จะถอดท่อออกเนี่ยมันไม่มีนะครับ อ่ะต่อมาคือสมมติอีกเคสหนึ่งล่ะ ถ้าเป็นคนไข้อายุ ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วมาด้วยปัญหาเดียวกันเลยคือปอดอักเสบติดเชื้อรุนแรงมากๆ และแต่เดิมเนี่ยก่อนที่จะเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยเป็นคนแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรออกกำลังกายประจำนะครับ คนแบบนี้ นะฮะมีโอกาสที่จะดีขึ้นสูงนะครับ ดังนั้นถ้าผ่านไประยะเวลา สอง อาทิตย์แล้ว ยังไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้นะครับ เราก็จะแนะนำว่าเอออย่างเงี้ยเจาะคอดีกว่า เพราะมันเป็นการซื้อเวลาให้คนไข้เพิ่มนะครับ ถามว่าทำไมต้องสองอาทิตย์ด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงสองอาทิตย์เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราใช้การรักษาเต็มที่แล้วหวังว่าคนไข้น่าจะเริ่มดีขึ้น แต่บางคนเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นจริงแหละ แต่ว่ามันดีขึ้นช้ามากนะครับ แล้วการที่เราจะใส่ท่อช่วยหายใจไปตลอดเนี่ย จนกว่าเราจะถอดได้ทีหลังเนี่ยมันไม่ค่อยดีด้วยเหตุผลหลายๆประการ ประการแรกมีของอยู่ในปากนะครับ เป็นท่อใหญ่ๆอยู่ในปาก มันไม่สบายหรอกครับนะมันเจ็บด้วยนะครับ มันเจ็บมันทรมาน ดังนั้นเวลาที่คนไข้ตื่นมาทรมานบางคนก็จะดึงท่อออกนะครับ แต่ดึงไม่ได้ถูกไหมครับ ดึงเราก็ต้องใส่เข้าไปใหม่ เพราะว่าถ้าเราดึงออกตอนนั้นทันทีเนี่ยคนไข้เขาจะอาจจะเสียชีวิต หรืออาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนอันตรายได้นะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องให้ยานอนหลับคนไข้ไว้นะครับ หรืออาจจะต้องมัดมือไว้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครอยากจะให้ทำแบบนั้นถูกไหมฮะ ทีนี้ มันไม่ใช่แค่ว่าเราให้คนไข้นอนหลับ แล้วก็ให้ยาต่างๆไว้ การที่ให้คนไข้นอนหลับหรือให้ยาต่างๆ เพื่อที่จะให้เขาไม่ดึงท่อตรงนี้ออกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถทำกายภาพบำบัดให้เขาได้ นะครับ เพราะทำกายภาพบำบัดเดี๋ยวท่อหลุดอย่างเงี้ยมันก็อันตรายถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ การทำกายภาพบำบัดใน ไอ ซี ยู เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราไม่ทำคนไข้โอกาสที่จะดีขึ้นเนี่ยมันจะยากนะครับ เผลอๆก็ไม่ดีขึ้นด้วยซ้ำไปมีภาวะแทรกซ้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนมาเจาะตรงคอตรงนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถทำกายภาพบำบัดได้ ไม่จำเป็นจะต้องให้ยาที่มันกดความรู้สึกของคนไข้ไว้มาก เพราะว่ามันไม่ค่อยทรมานนะครับ ผ่าตัดตรงนี้เนี่ยนะครับ เจ็บอยู่แค่ประมาณสักวันสองวันเท่านั้นเองนะครับ มันจะไม่เหมือนกับที่เข้าไปทางปาก ซึ่งจะทรมานตลอดเวลาที่มีท่ออยู่นะ แต่แต่นี่ก็คือ มันจะมีบางคนเท่านั้นแหละที่มีท่ออยู่ในปากแล้วก็ไม่รู้สึกทรมานมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะอ่านอกเหนือจากนี้การที่มีท่ออยู่ในปากบางทีมันไปกดโดนลิ้น กดโดนอะไรต่างๆนะครับ การกดนานๆเกิดเป็นแผลกดทับที่ลิ้นได้ เจ็บกว่าเดิมอีกนะครับอ่าดังนั้นเราก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับ ที่จะต้องให้มีปัญหาแบบนี้นะครับ การที่ มีท่อช่วยหายใจแบบนี้นะครับ ปกติเวลากายภาพใน ไอ ซี ยู เออ อันนี้อยากจะเล่าเหมือนกัน ที่อเมริกาในเวลากายภาพใน ไอ ซี ยู นะครับ เราให้คนไข้เดินได้พร้อมกับเครื่องช่วยหายใจเลยนะครับ แต่มันทำไม่ได้ถ้าท่านมีท่ออยู่ในปาก เพราะถ้าท่านเดินเดินอยู่แล้วเอาท่อหลุดออกมาอย่างเงี้ย โอ้นั้นเป็นภาวะฉุกเฉินต้องรีบเอาลงนอนเตียงใส่ท่อเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไข้มีท่อที่เจาะคอตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะให้คนไข้เดินพร้อมไอ้ท่อนี้ได้ เพราะท่อที่เจาะคอมันไม่หลุดนะครับ มันมีสายรัดไว้ มันก็จะสามารถเดินไปพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจใน ไอ ซี ยู ได้เลย ไม่หลุดด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่เปลี่ยนมาเจาะคอนะครับ ทีนี้ การที่เราใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาใกล้สองอาทิตย์แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่า โอกาสเนี่ยมันจะน้อยลงทุกทีทุกทีถ้าเกิดว่าเราเราเอามันออกไปไม่ได้นะครับ ปัญหาของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่อช่วยหายใจเนี่ยมันต้องผ่านสายเสียงของเราครับ และถ้ามันสายเสียงของเราเนี่ยเป็นตัวที่มันเปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยท่อช่วยหายใจเราต้องผ่านเข้าไปตรงกลางนะครับ อยู่ระหว่างสายเสียงถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยใส่ไว้นานๆสายเสียงพวกเนี้ยเสียนะครับก็จะเสียงแหบเกิดภาวะคอตีบได้ในอนาคตคอตีบคืออะไรคือแทนที่จะสายเสียงมันมันบวมแล้วมัน มันเกิดการระคายเคืองข้างในแล้วหลอดลมของเราเนี่ยแทนที่มันจะเป็นท่อตรงๆธรรมดานะครับมันมีบริเวณที่ตีบไป และถ้ามันเกิดตีบขึ้นมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยโหรักษายากมากเลยนะครับบางทีรักษาก็ไม่หายตลอดชีวิตก็ต้องมาผ่าตัดมาเลเซอร์มันตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะไม่ให้ใส่ท่อช่วยหายใจนานเกินสองอาทิตย์ด้วยสาเหตุไอ้พวกนี้เท่านั้นแหละครับนะ อ่ะ งั้นตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเราจำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เหตุใดเราจำเป็นจะต้องใส่เอ่อเปลี่ยนมาทำ tracheostomy หรือการเจาะคอนะครับนี้พอเราเข้าใจตรงนี้สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะต้องเข้าใจต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเออแล้วไอ้ที่เจาะคอไอ้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจทางปากเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่หมอเขาจะออกได้หมอเขาบอกว่าเอ้ยถ้ามันสิบสี่วันแล้วเอาออกไม่ได้เนี่ยมันน่าจะต้องเจาะคอเหตุใดที่หมอเขาถึงเอาออกไม่ได้ที่วันที่สิบสี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเวลาที่เราจะถอดท่อช่วยหายใจออกจากปากคนไข้เนี่ยเราต้องมีความพร้อมหลายๆอย่างอย่างแรกเหตุผลที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจในตอนแรกนั้นมันหายไปแล้วนะครับเช่นคนที่ปอดอักเสบแล้วหายใจไม่ไหวหายใจวายนะครับ หายใจล้มเหลวเนี่ยภาวะหายใจล้มเหลวทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นแล้วนะครับอันที่อันที่หนึ่งเลยคือโรคที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจมันหายไปแล้ว อันที่สองคนไข้เนี่ยไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรที่อันตรายนะครับ อันตรายต่างๆยกตัวอย่างเช่นกำลังติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่เลยเนี่ยถึงถึงการหายใจดีขึ้นแต่ยังติดเชื้ออยู่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับไตกำลังจะวายก็ไม่ได้นะครับหรือมีภาวะเกลือแร่ผิดปกติในร่างกายอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเราก็ต้องอย่าให้มันมีภาวะที่มันผิดปกตินะครับอันที่สามเราต้องดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยเขารับรู้สติดีทำตามที่เราบอกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราถอดท่อออกแล้วเนี่ยเขาทำตามเราไม่ได้นะครับเขายังสับสนเพ้ออยู่เนี่ยบางทีเขาสำลักทุกอย่างลงไปในปอดแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยเขาไปใหม่อยู่ดีนะครับดังนั้นเราก็จะต้องให้แน่ใจว่าคนไข้เขาสามารถที่จะทำตามที่เราสั่งได้นะครับพูดคุยกันรู้เรื่องเข้าใจนะครับและอีกอันนึงที่ต้องมีเลยอันที่สี่ก็คือว่าคนไข้จะต้องมีความแข็งแรงเพียงพอในการที่จะหายใจเองได้ เออตรงนี้แหละ เราจะรู้ได้ยังไงคนไข้หายใจเองได้แข็งแรงดีพอนะครับ มีอยู่ สองสาม อย่างที่หมอก็จะทำอย่างแรกเวลาที่เราไปดูคนไข้เนี่ยเราจะดูว่ากำลังของคนไข้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคนไข้สามารถสมมุติว่านอนราบอย่างเงี้ยสามารถผงกหัวขึ้นมาได้เช่นอย่างเงี้ยได้นะครับอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเออกำลังกล้ามเนื้อน่าจะดี ถ้ามีแรงบีบที่มือเช่นว่าเราให้คนไข้บีบมือเนี่ยเราจะให้คนไข้เออลองบีบนิ้วเราเต็มที่แล้วบีบเต็มแรงเลยถ้าแรงเขาเยอะเนี่ยก็แปลว่าโอเคคนนี้กล้ามเนื้อน่าจะดีน่าจะแข็งแรงน่าจะถอดท่อแล้วก็หายใจเองได้นะครับ อีกอย่างที่หมอเขาจะทำก็คือลองลดการช่วยเหลือจากเครื่องดูนะครับ เครื่องมันจะมีความดันที่ ที่ให้เข้าไปในคนไข้มีการจ่ายความดันจ่ายอากาศเข้าไปให้คนไข้ถูกไหมครับถ้าเราลดตรงนั้นล่ะแล้วดูซิว่าคนไข้ทำเองได้แค่ไหนนะครับถ้าเราลดจนต่ำที่สุดแล้วคนไข้ยังทำเองได้เฮ้ยทำได้เองแบบติดต่อกันครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเช่นในครึ่งชั่วโมงนี้พอเราลดการช่วยเหลือเสร็จปุ๊บคนก็ยังหายใจสม่ำเสมอพูด คุยกับเรารู้เรื่องนะครับคืออาจจะพยักหน้าอะไรเงี้ยเข้าใจรู้เรื่องนะครับสัญญาณชีพทุกอย่างปกติดีออกซิเจนปกตินั่นก็แปลว่าเออน่าจะได้ละนะครับความแข็งแรงน่าจะมีละนะฮะ และสุดท้ายคือต้องแน่ใจก่อนว่า เราเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องเก็บท่อไว้อยู่เช่นบางคนอาจจะต้องเออไปผ่าตัดวันรุ่งขึ้นอย่างนี้เราอาจจะไม่ถอดท่อนะครับเราก็ให้ไปผ่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือคนที่มีเสมหะเยอะมากๆนะครับ ต่อให้แข็งแรงดีทุกอย่างพร้อมหมดทุกอย่างถ้าเสมหะเยอะมากเนี่ยเราจะถอดท่อไม่ได้เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราถอดแล้วเสมหะมันคั่งล่ะ มันก็ไปอุดหลอดลมอุดทุกอย่างสุดท้ายก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปใหม่นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราพิจารณาว่าเมื่อไหร่ถึงถอดท่อช่วยหายใจออกทางปากได้ ถ้ามันไม่ครบสักอย่างเนี่ยแล้วเราคิดว่าถอดไม่ได้ พอวันที่สิบสี่ปุ๊บเราจะคุยกับญาติว่าเออ น่าจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจทางคอนะครับตรงนี้คือเจาะคอ tracheostomy นั่นเองนะครับส่วนจะเจาะหรือไม่เจาะอย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกไปคือโอกาสรอดของคนไข้โอกาสที่ดีขึ้นมีมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้จะต้องดูเป็นรายๆไปจะต้องถามกับคุณหมอที่รักษานะครับยิ่งถ้าเราก่อนป่วยเนี่ยเอ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงทำอะไรไม่ค่อยได้อ่อนแอมากๆอยู่แล้วมีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับแล้วเป็นทีเป็นหนักเลยใน ไอ ซี ยู เนี่ยไอ้แบบเนี้ยโอกาสที่จะต้องรอดแล้วดีขึ้นเนี่ยจะน้อยหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกไปตรงๆแต่ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดคนไข้กับครอบครัวเนี่ยต้องการที่จะยื้อคนไข้ไว้ให้นานที่สุดแล้วก็หวังว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ในการทำกายภาพให้คนไข้ดีขึ้นอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งหมอก็จะเจาะคอให้นะครับ แล้วเจาะคอแล้วยังไงต่ออ่าตรงนี้สำคัญละเจาะคอเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะเจ็บสักวันสองวันแล้วหลังจากนั้นมันจะดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเมื่อเจาะคอแล้วเราเรายังไงต่อแล้วแล้วเจาะเราแล้วยังไงนะครับเจาะคอเนี่ยคือแน่นอนว่าเราก็รักษาโรคทางกายโรคทางภาวะแทรกซ้อนทุกๆอย่างของเราไปตามปกตินะครับเหมือนกับไม่ได้เจาะนะครับคือรักษาเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราเจาะคอแล้วเราจะต้องการทำ กายภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำกายภาพคนไข้จะไม่ดีขึ้นนะเราต้องทำกายภาพนะครับ ถ้าคนไข้อาจจะลุกจากเตียงไม่ไหวแล้วก็กายภาพในเตียงก็ได้ยกขายกแขนอะไรเงี้ยให้เขาเคลื่อนไหวบ้างนะครับ ถ้าเคลื่อนไหวได้แล้วเราก็จะพยายามพยายามพยุงให้คนไข้นั่งก่อนนะครับ อาจจะนั่งข้างเตียงพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจก็ได้นะครับ หรือนั่งในเก้าอี้ ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นี่คือการกายภาพอย่างหนึ่ง กายภาพไม่ได้แปลว่าจะต้องพาไปเดินอย่างเดียวนะครับ นั่งอยู่กับที่ก็เป็นกายกายภาพของคนเหล่านี้ได้ นั่งในเตียงก็ได้นะครับ แต่ขอให้นั่งนะฮะ ส่วนใหญ่ใน ไอ ซี ยู ของผมเนี่ยถ้าคนไข้ยังยืนไม่ไหวเดินไม่ไหวหรือเคลื่อนไหวด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย เราจะจับนั่งสักประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ พอเมื่อยแล้วก็ให้ลงไปนอนใหม่แล้วเดี๋ยวก็จับขึ้นมานั่งใหม่ ยิ่งทำบ่อยยิ่งดี เพราะคนไข้จะแข็งแรงเร็วขึ้นนะครับ อ่าเราก็ต้องทำแบบนี้เรื่อยๆ ให้เขาสามารถที่จะแข็งแรงได้เองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะมีการช่วยลดการช่วยเหลือจากเครื่อง หรือที่ภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกมันว่า ventilator weaning นะครับ ventilator weaning พวกนี้ มีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วของผมนะครับในคนไข้ของผมผมจะให้เขา ลดการช่วยเหลือของเครื่องในช่วงเวลากลางวันให้นานที่สุดนะครับ บางคนอาจจะช่วงแรกอาจจะทำได้สักครึ่งชั่วโมงนะฮะพอเก่งแล้วก็อาจจะทำได้นานขึ้นนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะลดการช่วยเหลือของเครื่องเหลือนิดเดียวหรือบางคนเนี่ยสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ พอทำแบบนี้ไปสักพักสักพักหนึ่งคนไข้จะเริ่มหายใจเองได้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ถอดเครื่องช่วยหายใจออกมาได้นานขึ้นนะครับ บางคนในช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะถอดได้ตลอดเลย แต่เวลากลางคืนอาจจะจำเป็นจะต้องใส่เข้าไปต่อบ้างนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นก็ถอดออกได้อีกนะครับ พอเราถอดได้นานๆ สิ่งที่เราจะทำได้ต่อมาก็คือ ติดไอตัววาล์วที่สามารถทำให้เราพูดได้นะครับอ่าอันนี้สำคัญละ พอเราอุดไปตรงนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราพูดมีเสียงนะครับ แต่แน่นอนบางคนเวลาพูดแล้วอาจจะยังไม่มีเสียงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือกล้ามเนื้อของเขาอ่อนแอนะครับเขาใส่ท่อช่วยหายใจมานาน หรือว่าคนไข้ที่มีภาวะทุพโภชนาการมากๆผอมมากๆ ติดเตียงมากๆ พวกนี้นะครับ ตั้งแต่แรกก็อาจจะยังพูดแล้วเสียงมันแหบอยู่ ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆหัดนะครับ ต้องค่อยๆหัด แล้วพอเราใส่ไอ้ท่อตรงนี้ คือเมื่อไหร่ที่เราใส่วาล์วตัวนี้นะครับ มันก็จะเหมือนหายใจลำบากมากขึ้นอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ใส่ครั้งแรกเนี่ยจะหายใจลำบากอาจจะใส่ได้แค่ ห้า นาทีแค่นั้นเองนะครับ แต่พอใส่นานเข้านานเข้าเนี่ยพอเราเริ่มแข็งแรงเริ่มหายใจได้ดีขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะใส่ได้นานขึ้น แล้วสุดท้ายก็จะใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ พอเราใส่ได้นานๆนะครับ เช่นใส่ได้ทีนึงเนี่ยทั้งครึ่งวันเลยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันทุ่มหนึ่งเนี่ยยังใส่ได้ตลอดโดยไม่ต้องถอดออกเลยนะครับ ถ้ากรณีแบบนี้เราจะเริ่มให้คนไข้ลองรับประทานอาหารทางปากครับ อ่าแต่ก่อนหน้านี้จะรับประทานไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่สามารถที่จะทนการใส่วาล์วตัวนี้ได้ หรือว่าอุดไว้ตรงที่เจาะคอเราได้เนี่ยนะครับ แล้วถ้าให้เขากินเนี่ยมันจะสำลักลงไปในปอด แล้วก็จะแย่ลงอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นในช่วงนี้ให้เขากินไม่ได้ ถ้าคนไข้อยากจะกินอะไรสักอย่างหรือจะทดลองอะไรสักอย่างให้กลืนน้ำลายตัวเองนั่นแหละครับ เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อในการกลืนดีที่สุดนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะอุดที่เจาะคอของเราไว้ได้ประมาณสัก หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ผมจะเริ่มให้มีการประเมินการกลืนของคนไข้ว่ากลืนดีแค่ไหนนะครับ โดยจะมีนักที่ทางอเมริกาเนี่ยเขาจะมี นักกายภาพกลุ่มหนึ่งที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านการประเมินการกลืนคนไข้นะครับ ก็จะมาประเมินว่าเฮ้ยกินแล้วมันไม่มีการสำลักนะ ถ้าไม่มีการสำลักกลืนได้ทุกอย่างดี เราก็จะเริ่มให้คนไข้ทำการกินอาหารด้วยตัวเอง ในขณะที่กินอาหารจะต้องมีการอุดที่เจาะคอไว้ตลอดเวลานะครับ เราจะไม่เปิดไว้ เราจะให้อุดแล้วก็กินนะครับ อ่า นั่นเองแบบนั้นเลยนะครับ แล้ว อีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนมีคำถามก็คือทำไมคนเจาะคอพวกนี้ถึงเสมหะเยอะนักหนา ต้องดูดอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเสมหะคนเราเนี่ยมันจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับมีอะไรไประคายเคืองในทางเดินหายใจ ซึ่งส่วนมากในคนที่เจาะคอเนี่ยสาเหตุที่จะต้องเจาะคอ มันไม่ได้หายไปไหนตั้งแต่แรกนะครับ คือเรามีปอดอักเสบ เวลาเรามีปอดอักเสบเนี่ยแน่นอนว่าภายในของปอดของเราหรือหลอดลมของเราเนี่ยมันมีการอักเสบเยอะ อักเสบเยอะก็เสมหะเยอะนะครับแล้วเวลาเราฆ่าเชื้อเชื้อมันหายไปแล้วแล้วไงต่อครับ หายแล้วการอักเสบมันไม่ได้หายไปทันทีนะครับ มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา สร้างให้หลอดลมให้ปอดทุกอย่างมันกลับสู่ภาวะปกติใหม่ ดังนั้นในช่วงเวลาที่มันกำลังซ่อมแซมตัวเองเหล่านี้เนี่ย เราก็ยังมีเสมหะเยอะได้อยู่ นะครับ และเสมหะเยอะพวกนี้เราต้องดูดมันออกมาให้หมด หรือมิฉะนั้นคนไข้ก็ต้องไอมันออกมาให้หมด ถ้าเอาออกมาไม่หมด มันจะติดเชื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญ สำคัญเพราะอะไร เพราะว่าบางคนน่ะบอกว่าไม่อยากให้ดูดเสมหะละ มันทรมานคนไข้ทรมาน อันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ดูดเสมหะท่านต้องเลือกเลยครับ ถ้าไม่ดูดเสมหะโอเคมันไม่ทรมานตอนนั้น แต่ถ้ามันติดเชื้อซ้ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นเชื้อดื้อยาแล้วล่ะก็ ท่านอาจจะหมดโอกาสในการรักษาชีวิตคนไข้คนนั้นไว้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้น ไม่ว่ายังไงต้องเอาเสมหะออกมาให้ได้ ถ้าคนไข้ไอได้ให้เขาไอออกมาไม่ต้องดูด แต่ถ้าคนไข้ไอไม่ได้ก็ต้องดูดนะครับ ก็ต้องยอมทรมานหน่อย ไม่ฉะนั้นเนี่ยเสมหะมันไม่ออกมาก็ยิ่งแย่ แล้วเสมหะพวกนี้ยิ่งมันคั่งนานมันยิ่งเยอะขึ้นครับ <laughs> ยิ่งนานยิ่งคั่งยิ่งเยอะนะครับ หลายคนบอกว่าจะให้ยาที่ไปยับยั้งการเกิดเสมหะได้ไหม ไม่ดีครับ ยาพวกนั้นมันจะยิ่งทำให้เสมหะเหนียวแล้วออกมาไม่ได้ พอออกมาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ ติดเชื้อซ้ำในปอดครับ ดังนั้นเวลาที่หมอรักษาคนไข้ที่มีอาการเสมหะเยอะๆ มีการเจาะคอเนี่ย เราจะให้ บางอย่างเข้าไปเพื่อที่จะให้เสมหะมันนิ่มตัวลงนะครับเราจะให้ตัวยาพ่นเพื่อขยายหลอดลมนะครับหลอดลมก็จะขนาดใหญ่ขึ้นละเราจะให้พวกน้ำเกลือที่เป็นน้ำเกลือแบบพ่นนะครับไม่ใช่น้ำเกลือที่เราบีบเข้าไปนะครับไม่ใช่แบบใส่เข้าไปใน syringe แล้วฉีดเข้าไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เป็นพ่นละอองฝอยนะครับน้ำเกลือที่เป็นพ่นละอองฝอยตัวนี้มันจะไปทำให้เสมหะของเขาอะนิ่มและอ่อนตัวลงแล้วออกมาได้ง่ายขึ้นคนไข้ก็อาจจะไอออกมาได้ง่ายขึ้นหรือเราก็อาจจะดูดออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องทำให้เสมหะมันหายไปนะครับอ่า แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตอบคำถามไปแล้วคนไข้พูดได้ถ้ามีใส่ตัววาล์วพูดนะครับเราจะกินได้เมื่อไหร่อันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับเราจะต้องดูดเสมหะเพราะอะไรเราก็บอกไปแล้วนะครับเสมหะมีเยอะเพราะอะไรเราก็บอกไปแล้วเช่นกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งคนก็ถามกันมาก็คือว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะถอดออกได้ล่ะ นะครับแล้วถอดออกแล้วยังไงนะครับ เวลาเราจะถอดที่เจาะคอนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับคนไข้จะต้องแข็งแรงดีทุกประการคือกลับบ้านได้แล้วอ่ะ ถ้ากรณีที่เราใส่ท่อช่วยหายใจนะเราจะใส่ท่อช่วยหายใจทางปากนะครับแล้วเราต้องย้ายมาเจาะคอเราจะไม่ทำการถอดที่เจาะคอออกในขณะที่อยู่โรงพยาบาลด้วย เหตุผลอันนั้นนะครับเราจะต้องรอจนคนไข้ดีขึ้นกลับบ้านสามารถทำกายภาพบำบัดได้ดีเดินเหินได้เหมือนคนปกติละแข็งแรงเหมือนคนปกตินะครับเหมือนพวกเราเราท่านๆนี่แหละครับคือสามารถเดินไปเดินมาได้โอเคไม่มีปัญหาอันใหม่นะครับแข็งแรงดีไม่จำเป็นจะต้องดูดเสมหะบ่อยแล้วคือเสมหะมันไม่มีแล้วนะครับ เสมหะไม่มีแข็งแรงดีเดินได้นะครับสามารถอุดที่เจาะคอไว้ได้ หลายๆวันส่วนใหญ่ผมจะบอกเลยถ้าอุดที่เจาะคอไว้ตลอดโดยที่ไม่ต้องแกะมันออกมาเลยนะครับตลอด เจ็ดแปด วันเนี่ยผมจะพิจารณาแล้วว่าเอออย่างเงี้ยอาจจะเอาที่เจาะคอออกได้แล้วครับ นะครับอาจจะเอาที่เจาะคอออกได้แล้วนะ ฉะนั้นถ้ามีครบเลยคือโรคทุกอย่างหายแล้ว เดินเหินได้เองไม่มีปัญหาอุดที่เจาะคอได้เกินเจ็ดวันนะครับไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปดูดเสมหะคือเสมหะอะไรทุกอย่างไม่มีแล้วคนไข้แข็งแรงดีเราเอาที่เจาะคอออกได้แล้วมันเอาออกง่ายมากเราแค่ดึงออกมาแล้วก็จบเลย รูที่คอตรงเนี้ยมันจะปิดเองนะครับไม่ต้องทำอะไรส่วนใหญ่พอผ่านไปเจ็ดวันมันก็จะเริ่มปิดดีแล้วนะครับแต่ก็จะมีบางคนที่มันนานกว่านั้นเราอาจจะต้องมาดูเป็นช่วงๆนะครับว่าเอ้ยมันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่โดยทั่วไปพอเราถอดที่เจาะคอออกแล้วเนี่ยไอ้รูตรงเนี้ยไม่ต้องเย็บปิดใดทั้งสิ้นมันปิดของมันเองนะครับเราก็แค่ทำความสะอาดมันด้วยน้ำเกลือธรรมดาเท่านั้นเองนะเพื่อน้ำเกลือที่ล้างแผลนะครับแล้วก็ปิดไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะครับที่เหลือร่างกายของเรามันจะรักษาตัวเองได้นะครับ แต่แน่นอนบางคนเนี่ยก็ถอดไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีทุกอย่างครบแล้วเพราะว่า บางคนเนี่ยมันมี หลอดลมตีบอยู่ข้างใน นะครับถ้าเราถอดออกคือเราต้องรู้งี้ก่อนนะครับสมมุติตรงนี้เป็นท่อหลอดลมของเรานะครับและไอ้และตรงนี้คือที่เจาะคอเราใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติด้านบนตรงนี้มันตีบมันมันบีบตัวลงนะครับและท่อตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปมันค้ำที่บีบอยู่นะครับถ้าลองคิดดูสิถ้าเราดึงท่อออกล่ะที่บีบตรงนี้ไม่มีอะไรค้ำไม่มีอะไรค้ำเป็นไงครับท่านหายใจเข้าไปไม่ได้ครับ นะฮะ ถ้ามีภาวะนี้เนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอเขานิดหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการเข้าไปแล้วผ่าตัดยิงเลเซอร์หรืออะไรเพื่อให้มันเปิดออกนะครับถึงจะสามารถถอดท่อออกออกได้นะครับแล้วว่ามันเข้าไปผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราถอดท่อออกได้เลยทันทีนะครับมันยังไม่ได้นะครับอันต้องรอดูให้แน่ใจก่อนว่าสามารถที่จะทำได้หรือไม่ได้นะครับ มีคนถามว่าไอ้แล้วท่อที่เจาะคอตัวนี้มันใส่ไปได้นานเท่าไหร่ถ้าเกิดถอดออกไม่ได้ ตอบเลยครับใส่ได้ตลอดชีวิตเลยครับท่อตัวนี้ ไม่ได้มีความ คือหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยใส่ท่อนานมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า มันจะทำลายสายเสียงไหมมันจะทำให้คนไข้มีปัญหาหรือเปล่ามันจะเป็นตัวก่อกำเนิดเสมหะหรือเปล่าที่คนไข้มีเสมหะนี่เพราะว่าเจาะคอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับคือส่วนหนึ่งมันก็ใช่นะครับแต่ว่าท่านต้องอย่าลืมนะครับว่า เราต้องชั่งน้ำหนักก่อนถ้าเราเอาท่อออกแล้วอันตรายกว่าเดิมเนี่ยเราก็ออกไปได้นะครับ บางคนถ้าเอาออกปุ๊บตายเลยนะครับก็มีนะครับ อ่าบางคนเอาออกปุ๊บ ตอนแรกดีใจกลับบ้านปุ๊บโอ้สำลักตายเลยนะครับก็เคยมีเคสอย่างนี้คือถ้าหมอเขายังไม่บอกว่ามันเอาออกได้เนี่ยท่านอย่าเอาออกเด็ดขาด บางคนดื้อขอหมอจะเอาออกให้ได้ มีคนนะครับขอจะเอาออกให้ได้แล้วก็โอเค คุณแน่ใจนะบอกแน่ใจ เอาออกเย็นนั้นตายเลย ไปสำลักที่บ้านนะครับ ไปเกิดอะไรอุดตันหลอดลมแล้วเราช่วยไม่ทันมีนะครับมีจริงแล้วด้วยนะครับ อ่าแล้วพวกนี้มาโวยวายทีหลังมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าชีวิตคนเรากู้คืนมาไม่ได้แล้วครับนะ งั้นถ้าหมอเขายังไม่อนุญาตให้เอาออกเนี่ยอย่าเอาออกเด็ดขาดนะครับแล้วไอ้ท่อพวกนี้นี่ จริงๆที่อเมริกาเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบเป็นเหล็กแล้วที่เมืองไทยผมยังเห็นมีแบบเป็นเหล็กอยู่ที่อเมริกาเนี่ยจะใช้เป็นตัวพลาสติกนะครับเพราะว่าพลาสติกมันมันนิ่มกว่าแล้วมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับถอดเปลี่ยนในตัวเนี้ยเราสามารถทำกันในคลินิกได้แล้วโดยทั่วๆไปเราก็ใส่มันเป็นเดือนเลยแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีนึงก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ที่ไทยยังยังเป็นแบบเหล็กแล้วก็มีแกนตรงกลางนะครับเราอาจจะต้องเอาแกนตรงกลางเนี่ยมาล้างนะครับล้างทำความสะอาดก็ทำความสะอาดปกติใช้น้ำสบู่ใช้อะไรพวกนี้ธรรมดาได้แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่พวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับนี่เป็นการดูแลนะครับสำหรับกรณีนี้ กรณีไหนบ้างที่ไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจไอ้ถอดไอ้ตัวที่เจาะคอออกได้ตลอดชีวิตนะครับกรณีหนึ่งจริงๆมันมีหลายกรณีแต่กรณีแรกๆที่ผมคิดได้ก็คือหนึ่งคอในนั้นมันตีบหรือคนที่มีก้อนเนื้อตรงนี้เป็นก้อนมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไปอุดตันแน่นอนว่าเราต้องใส่ไว้ตลอดนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ครอบครัวและญาติหรือไม่ก็คนไข้เนี่ยอยากจะยื้อชีวิตตัวเองไว้ให้นานที่สุดนะครับโดยที่หมอเนี่ยไม่ได้แนะนำนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณยายอายุเก้าสิบปีเป็นปอดอักเสบนะครับแต่เดิมก็เป็นคนไข้ป่วยติดเตียงมีเบาหวานความดันไขมันสูงมีโรคอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ คนแบบนี้ผมจะบอกเลยว่าโอกาสที่เขาจะดีขึ้นเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าแต่เดิมเขาก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดญาติอยากจะ เข็นให้นานที่สุดอยากจะให้เขามีชีวิตอยู่ยืดยาวที่สุดโดยไม่ได้สนใจว่าคุณภาพชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะเจาะคอให้ แต่เจาะคอแล้วมันจะถอดออกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ โรคอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด หลังจากนอน ไอ ซี ยู มาแล้วรอบหนึ่ง อาการเนี่ยจะไม่ได้กลับไปดีดังเหมือนเดิมหรอกครับ มันจะแย่กว่าเดิม ซึ่งแต่เดิมก็แย่อยู่แล้ว ท่านลองคิดดู นอนติดเตียงมันจะยิ่ง โอ้โห ติดเตียงทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับ แล้วพอเป็นกรณีแบบนี้เนี่ย หลักการเหตุผลที่จะถอดท่อออกเนี่ย มันไม่มีแล้วนะครับ ข้อแรกเดินเหินได้ดี เดินไม่ได้ครับ แต่เดิมก็ติดเตียงอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เสมหะ พวกนี้จะมีเสมหะเยอะตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไอออกไม่ได้แต่เดิมนะครับ เพราะนอนติดเตียง ดังนั้นอันนี้ก็ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ทำไงให้เสมหะลดลง มันทำไม่ได้ครับ เพราะมันมีเยอะอยู่แล้วตั้งแต่แรก ก็ต้องดูดไปเรื่อยๆนะครับ ทำไม่ได้นะ โรคทุกอย่างจะหายดีแล้วในตอนนั้นก็ก็ยังไม่หาย ก็โรคแต่เดิมก็มีอยู่เยอะแยะนะครับ ถูกไหมฮะ อุดที่เจาะคอได้ไหม มันก็อุดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะเหนื่อยครับ อุดนานไม่ได้ เดี๋ยวอุดนานเขาก็หายใจไม่ออกอยู่ดี นั้นคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่ถอด ที่เจาะคอออกตลอดชีวิต เอ่อ ถอดไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วการให้อาหารในคนพวกนี้ก็ต้องให้ทางสายยาง อาจจะเป็นสายยางทางจมูก หรือสายยางที่เจาะเข้าตรงกระเพาะโดยตรงก็ได้นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมาให้ความกระจ่างในเรื่องของการเจาะคอนะครับ แล้วผมก็ดูจากคำถามหลายๆคำถามที่มาถามว่า เอ้ย เราควรจะเจาะหรือไม่ควรเจาะดีนะครับ เจาะไปทำไมนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะตอบคำถามให้หลายๆคนนะครับ โดยสรุปก็คือเราจะเจาะคอถ้าเราคิดว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับ โอกาสที่จะดีขึ้นหมายความว่าก่อนที่จะป่วยนะ มีความแข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับไม่มีภาวะทุพโภชนาการไม่ได้มีโรคอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันระหว่างครอบครัวหมอแล้วก็คนไข้ด้วยนะครับ ถ้าคนไข้ยังสามารถตัดสินใจเองได้ต้องถามคนไข้เสมอนะครับ ไม่ใช่เราตัดสินใจแทนคนไข้นะครับ ไม่งั้นมันมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะฮะ แล้ว การเจาะคอมันช่วยหลายๆเรื่องนะครับ ช่วยทำให้เราทำกายภาพได้ ช่วยทำให้เราลดการช่วยเครื่องช่วยหายใจได้ดีนะครับ ไม่ต้องให้ยานอนหลับเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บต่อสายเสียงอะไรเยอะนะครับ การเจ็บปวดมันก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบแปด ชั่วโมง มันก็จะหายเจ็บแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะดีกว่าดูแลง่ายกว่านะครับ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคนไหนมีญาติอะไรก็ ลองคิดตามนี้ดูเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วท่านก็จะได้คำตอบเองนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ